พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ หักพาล รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ นายกสมาคมชาวปักษ์ใต้ นำประชาชนชาวลำปางปลูกต้นไม้สร้างจิตสำนึก จิตอาสาพัฒนาเหมืองแม่เมาะเฉลิมพระเกียรติ เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินี มนู พุทธิมูลรายงาน
พร้อมเสียสละ จิตอาสาเราภาคภูมิใจ พร้อมที่จะให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน
ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสน น้ำใจไม่เคยขาดแคลน เราจิตอาสา
ครับ ก็สำหรับในวันนี้นะครับนะ ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะครับ ที่สมาคมชาวปากใต้ในพระบรมราชูปถัมภ์นะ ผมก็ต้องเรียนอย่างนี้ว่าสมาคมชาวปากใต้เนี่ยเป็นสมาคมที่วันนี้เราตั้งมาถึง 90 กว่าปีแล้วนะครับนะ ก็เรียกว่าเป็นสมาคมที่จดทะเบียนเก่าแก่อันดับ 2 ของประเทศนะครับ รองลงมาจากสมาคมสโมสรคณะราษฎรนะครับนะ ซึ่งจัดตั้งโดยในยุคของริเริ่มนะครับ ในยุคของผู้ที่มีคุณูปการนะครับนะ จนมาถึงในรุ่นสู่รุ่น รุ่นสู่รุ่น จนมาถึงท่านพลเอกเปรม ติณสูลานนท์นะครับ อดีตประธานองคมนตรีนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ผมมารับช่วงต่อนะครับ เราก็สืบสานแนวนโยบายนะครับนะ ของบุคคลที่ทำคุณูปการให้กับประเทศชาตินะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้การจัดกิจกรรมจิตอาสาต่างๆนะครับ วันนี้จิตอาสาพัฒนาเรามาทำในพื้นที่ของเหมืองแม่เมาะนะครับ ซึ่งเป็นเหมืองแม่เมาะเฉลิมพระเกียรตินะครับนะ วัตถุประสงค์หลักก็เป็นการดำเนินการตามแนวพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวในหลวงรัชกาลปัจจุบัน ซึ่งพระองค์ท่านเนี่ยทรงสืบสานรักษาและต่อยอดนะ จากพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช องค์ในหลวงรัชกาลที่ 9 ล้นเกล้าล้นกระหม่อมของปวงชนชาวไทยทุกคนนะครับนะ เพราะฉะนั้นวันนี้การจัดกิจกรรมจิตอาสาเนี่ยที่ผ่านมาเราดำเนินการมาแล้วครบทั้ง 14 จังหวัดภาคใต้นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เราจึงมีแนวความคิดแนวทางที่จะดำเนินการจิตอาสาพัฒนาเนี่ยนะครับ ให้ครบทั้ง 70 กว่าจังหวัดของประเทศไทย เพราะว่าทุกจังหวัดของประเทศไทยเนี่ยมีชาวใต้เนี่ยประกอบอาชีพนะ ทำงานแล้วก็พักอาศัยอยู่หมดนะครับนะ เพราะฉะนั้นการเดินทางมาในวันนี้ในพื้นที่ลำปางเนี่ยนะ ก็จะทำให้นอกจากชาวใต้ที่พักอาศัยในพื้นที่แล้วนะ ก็ยังทำให้ ท้องถิ่นนะคนในพื้นถิ่นเนี่ยได้มีโอกาสมาทำกิจกรรมร่วมกันก่อให้เกิดความสมัครสมานสามัคคีนะแล้วอีกสำคัญก็คือว่า ในการพัฒนาเหมืองแม่เมาะเฉลิมพระเกียรติการปลูกต้นไม้ 180 ต้นนะครับนะก็คือต้นเหลืองปรียธรนะครับก็จะเป็นสิ่งที่ทำให้คนในพื้นถิ่นเขามีสถานที่พักผ่อนหย่อนใจสถานที่ออกกำลังกาย ต่างๆ อย่างมั่นคงยั่งยืน แล้วก็น้องๆ ลูกหลานต่างๆ เราก็จะได้ใช้พื้นที่เหล่านี้ วันนี้กำลังพลหลักนะครับก็คือท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดนะนายกองค์กรบริหารปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับนะเพราะฉะนั้นเราชาวใต้นะเราจะไปทุกพื้นที่แล้วทำกิจกรรมจิตอาสาให้ครบทั้ง 74 จังหวัดของภาคใต้นะครับ